คืนนี้ดูเหมือนคืนปกติขณะที่ฉันขับรถกลับบ้านโทรศัพท์ดังขึ้นจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก เสียงแหบพร่าฟังดูเหมือนขอความช่วยเหลือทำให้ขนลุกขึ้นมา ฉันรับสายไปแต่ไม่มีคำพูดอื่นนอกจากเสียงขอความช่วยเหลือ เสียงจากโทรศัพท์ ช่วยฉันด้วย ฉันปิดสายและเร่งขับรถกลับบ้านแต่มันยังตามมา เช้าวันถัดมา เสียงนั้นกลับมาอีกครั้งผ่านวิทยุในรถ เหมือนจะรู้เสียงนั้นเหมือนกับเสียงที่เคยได้ยินเมื่อคืน เสียงจากวิทยุ ช่วยฉัน เธอรู้ว่าอยู่ที่ไหน ฉันหันไปดูเบอร์โทรพบว่าเป็นเบอร์ของมุกเพื่อนสนิทที่หายไปเมื่อสามปี ทำไมมุกถึงโทรหาฉันตอนนี้ หลังจากรู้ว่าเป็นมุกฉันต้องไปที่โกดังร้างท้ายซอย ทั้งๆที่หัวใจฉันเต้นแรงแต่บางอย่างบอกให้ฉันไปหาเธอ ที่โกดังทุกอย่างดูไม่เหมือนที่คาดไว้ รอบๆมีรูปถ่ายของคนหายรวมถึงรูปของฉันเอง ทำไมถึงมีรูปฉันที่นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไฟในโกดังกระพริบและเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น เหมือนกับมันจะบอกว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวที่นี่ มันกำลังตามหาฉันอยู่ ฉันมาถึงโกดังที่ทิ้งโทรศัพท์ไว้มันถูกทิ้งไว้ที่นี่ ทำไมถึงมีโทรศัพท์ตกอยู่ตรงนั้น และทำไมมันถึงเป็นของฉัน คำถามวงเวียนในหัวแต่คำตอบมันกลับไม่ชัดเจน ไฟในห้องกระพริบเสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นชัดเจนและใกล้ชิด ฉันยืนอยู่ท่ามกลางความมืดทุกอย่างเงียบสงัดยกเว้นเสียงนั้น มันเหมือนกำลังเรียกฉัน ฉันยืนนิ่งไม่รู้จะทำอย่างไร ความกลัวปะทุขึ้นในใจ มันกำลังเข้ามาใกล้ เมื่อเดินเข้ามาในโกดังร้างสิ่งที่พบกลับไม่ใช่สิ่งที่คาดคิด ที่พื้นมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งวางอยู่ที่นั่นไม่มีใครไม่มีเสียง ฉันยืนนิ่งมองโทรศัพท์ที่ตกอยู่ความสงสัยและความกลัวเต็มหัว มันเหมือนเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ ความมืดที่ล้อมรอบไม่มีทางหนีความเงียบปกคลุมทุกอย่าง ฉันรู้สึกว่าตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว